สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ พร้อมก่อนเกมมาแล้วนะครับ ก็จะสลับกันกับ ขีดเขียนหลังเกมเนี่ยแหละ <laughs> นะฮะ หลังเกมเสร็จแล้วก็ไปพร้อมก่อนเกม พอก่อนเกมปั๊บก็กลับมาหลังเกมอีกแล้วนะฮะ คือจะวนลูปเป็นงานรูทีนไปนะฮะทำไงได้ครับ เพราะว่าเกมชุกฮะต้องแข่งทุกๆ 3 วัน 1 แมตช์เนี้ย เอาไป เจเกนคล็อปครับส่งเป๊ปลินเดอร์มาแถลงความพร้อมนะลิเวอร์พูลนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับจะมีเกม นัดชิงชนะเลิศเกมสำคัญนะฮะในศึก คาราบาวครับหรือถ้วยน้าแอดเนี่ยนะฮะเจอกับเชลซีที่เวมบลีย์นะฮะอ่ะมาดูความพร้อมกันนิดนึงว่า บ๊อบบี้โจต้าเป็นอย่างไร แล้วก็เคเลเฮอร์จะมีโอกาสได้ลงเฝ้าเสาในเกมสำคัญนี้หรือไม่นะครับอ่ะ จริงๆเป๊ปลินเดอร์ได้ มาแถลงข่าวพร้อมกันกับ ทาง กัปตันเฮนโดนะแต่ผมเอาโฟกัสเอาเฉพาะลินเดอร์ก็แล้วกันนะครับเป๊ปลินเดอร์ได้พูดถึง บ๊อบบี้ฟิมิโนแล้วก็ดิโอโกโจตานะครับเขาบอกว่าบ๊อบบี้ เราต้องดูกันอีกสักวันสองวันข้างหน้า ตอนนี้เขาไม่พร้อมฮะ เราหวังว่าเขาจะกลับมาได้เร็วๆนี้ ส่วนโจต้าจนถึงณตอนนี้เรา ก็ไม่มีปฏิกิริยากับสิ่งที่เขากำลังพยายามอยู่ในตอนนี้ มันก็เป็นสัญญาณที่ดี เขาจะยังไม่ถูกตัดชื่อออกนะฮะแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความท้าทายสักหน่อยนะครับ ก็คือโจต้าตอนนี้กำลังพยายามรีดความฟิตนะครับกำลังดู ความเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีปฏิกิริยาในเชิงลบนะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเป๊ปลินเดอร์ว่าอย่างนั้น นะอ้าวลุ้นกันในวันอาทิตย์นี้ยังพอมีเวลาอีกสักวันหนึ่งนะในการตรวจ ให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะตัดสินใจนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่กาชื่อ โจต้าในเกมนัดชิงนะฮะก็ดีครับก็อุ่นใจถ้าผ่านพ้นความ test ความฟิตไปได้ ผมว่าดีเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ นะครับ อ่ะนิดนึงเป๊ปลินเดอร์ได้พูดถึงสถานการณ์ ในยูเครนนะที่ โดนตอนนี้ก็มีปัญหารัสเซียบุกยูเครนก็เป็นเรื่องของสงคราม แล้วก็เกิดความเรียกว่าเป็นห่วงเป็นใยจากทุกฝ่ายออกมา call out กัน นักฟุตบอลในทั่วยุโรปก็ call out กันเขียนเสื้อบ้างมีแบนเนอร์มีผ้าชูหยุดสงครามอะไรต่างๆนานานะครับ อ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ขอให้มีทางออกแล้วก็เกิดความสูญเสียแบบให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเป๊ปลินเดอร์ก็ได้พูดถึงสถานการณ์ในยูเครนบอกว่ามันคือสงคราม มันเป็นความน่าผิดหวังอย่างแท้จริงสำหรับมวลมนุษยชาติ อ่ะพูดถึงทีมที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่แรกจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นี้นะครับ เป๊ปบอกว่า ลองมองไปที่สโมสรที่ดีที่สุดในโลกสิ สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือ จุดมุ่งหมายเดียวกัน เราไปด้วยกันสำหรับเกมในวันอาทิตย์นี้ด้วยทั้งหมดที่เรามี เราจะได้เห็นแฟนๆ ได้ยินเสียงของพวกเขา ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของพวกเขาถึงสโมสร มันจะเป็นคำชื่นชมที่ยิ่งใหญ่ และการแข่งขันครั้งนี้มันมีอะไรมากกว่าการพูดถึงทีมชุดใหญ่นะครับ ก็คือความมุ่งมั่นเดียวกันนะมันส่งต่อถึงกันนะโดยไม่ต้องมานั่งสนใจ มันมี จุดมุ่งหมายนะครับว่าความสำเร็จต่างๆ มันถูกส่งทอดถึงกัน โดยจากรุ่นซีเนียร์สู่รุ่นเด็ก จากเด็กสู่ทุกคนนะฮะส่วนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องต่างๆ มันถูกหลอมรวม และมันถูกส่งต่อมันเป็นพลัง โดยไม่ต้องมานั่งสนใจว่า จะเป็นใครจะได้ลงเล่นหรือไม่ลงเล่นนะฮะประมาณนี้พูดถึงเลยนะฮะเคเลเฮอร์เนี่ยแหละสำคัญที่สุดนะครับ นี่คือคนที่คล็อปเคยบอกว่าเขาจะให้ เคเลเฮอร์ได้ลงเล่นในเกมนัดชิงนะครับ เพราะว่าได้ฝ่าฟันมาด้วยกันนะพาทีมเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ต้อง ให้เกียรตินะฮะแล้วก็ให้รางวัลนะครับ แต่ไปพูดถึงเคเลเฮอร์ว่า เคเลเฮอร์เป็นตัวอย่างที่ดี เขาเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ นั่นแสดงให้เห็นว่าภายในส่วนนั้นนะการมีผู้รักษาประตูอายุน้อยในสโมสร นะซึ่งจะมีคำชื่นชมสำหรับแผนกผู้รักษาประตู นั่นคืออะไรที่มันเป็นไปได้ที่ผู้รักษาประตูหนุ่มๆ สามารถพาทีมเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ มันเยี่ยมยอดมากที่จะได้เห็น ครับยืนยันแล้วว่าเคเลเฮอร์จะเป็นตัวจริงก่อนอาริซงสำหรับศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศ อันนี้ชัดเลย ก่อนเนี่ยนะฮะ ลิเวอร์พูลกับผู้รักษาประตู เราแย่มากอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบชื่อหน้าชูตาได้เลย ทีมใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าผู้รักษาประตู โอ้ ไม่อยากพูดถึงนะฮะตอนนี้เราก้าวไปเรามีผู้รักษาประตู แล้วก็มีแผนกผู้รักษาประตูที่เรียกว่าแข็งแกร่งมาก ครั้งหนึ่ง จะ unstable นะครับเคยถูกสงสัย เคยถูกวิจารณ์ว่าประตูมือดีที่มาอยู่ที่นี่ทำไมเละเทะ เรียกว่า ออกทะเลไปหมดเลย นะครับเป็นเพราะผู้รักษาประตูหรือเป็นเพราะว่าโค้ช ประตู กันแน่นะฮะ นะตอนมาถึงวันนี้นะครับ มันก็เห็นแล้วว่าโอ้โหแผนกก็เลยแหละแผนกผู้รักษาประตูพัฒนาขึ้นเยอะ ตั้งแต่อาริซงมาตั้งแต่มีสตาฟโค้ชที่เรียกว่าใหม่ๆเข้ามาล่าสุดมีระดับตำนานครับทัฟฟาเรลมาเป็นสตาฟอีกด้วย แล้วก็ครับก็ให้ความชื่นชมแล้วก็เคารพในอัสเตเบิร์กอย่างมากนะครับ และทีมต่างๆที่มีประตูมือ2ที่เข้าไปสามารถทดแทนมือ1ได้ โดยใช้ดาวรุ่งเข้าไป มีไม่มากอะส่วนใหญ่ประตูมือ2เนี่ยส่วนใหญ่เป็น ประสบการณ์สูงนะฮะอายุเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับลิเวอร์พูลไม่ใช่ลิเวอร์พูลใช้ดาวรุ่งและยังมีดาวรุ่งอีกมากมายที่ตบเท้าเรียงแถวเข้าไปเป็นมือ 2 3 4นะตอนนี้อาเดรียนผมไม่รู้ว่าถูกวางเป็นอยู่มือไหนแล้วนะฮะแต่อาเดรียนก็มีส่วนในการฝ่าฟันในบอลถ้วยต่างๆของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับอ่ะ นี่คือพูดถึงนะครับแผนกผู้รักษาประตูที่ตอนนี้ได้รับคำชื่นชมมากในยุคของเจอร์เก้นคล็อปยุคนี้นะฮะ มันก็จะมีเสียงแมวร้องไปเป็นระยะระยะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขาเป็นสัตว์นะครับก็จะร้องเยอะหน่อยนะยังไม่ได้ทำหมันนะครับอ่ะนอกเรื่องนิดนึง <laughs> ต่อไปครับ เป๊ปลินเดอร์ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจอร์เก้นคล็อป เป๊ปบอกว่าเจอร์เก้นเป็นมากกว่าโค้ชสำหรับผมผมรู้สึกขอบคุณและก็มีความสุขที่เราได้ทำงานร่วมกัน มันขึ้นอยู่กับความเคารพและความไว้วางใจ ซึ่งกันและกัน และอิสระในการแสดงความคิดเห็นในสิ่งต่างๆผมคิดว่าไม่ใช่แค่เราแต่รวมไปถึงพนักงานที่เราได้รู้ได้ยินและนำเราไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องด้วย ครับ เกี่ยวกับเชลซี เป๊ปบอกว่ามันจะทำให้เกมนี้มันน่าทึ่งได้อย่างมากมาย เราจะไปที่นั่นเพื่อแข่งขันกับแชมป์ ซึ่งตอนนี้เชลซีเป็นถึงแชมป์สโมสรโลกไปแล้วนะครับเป๊ปบอกว่าเรารู้ดีว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก เราต้องมองไปที่จุดนั้นแต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอมันจริงๆ เมื่อเราเริ่มโปรเจกต์นี้เราได้ข้อสรุปว่าหนทางสู่ความสำเร็จในฟุตบอลอังกฤษก็คือโฟกัสไปทีละเกมมองไปที่เกมต่อไปมองไปที่เกมต่อไป นะครับและในกลุ่มของเราก็สร้างแนวคิดเหล่านั้น แต่ในเกมต่อไปมันคือเกมนัดชิงซึ่งก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะเตรียมตัวแล้วก็จัดทีมชุดแรกอย่างดีที่สุดนะครับเกี่ยวกับโจเอลมาติป ตอนนี้มีฉายาสารพัดเลยกับโจเอลมาติปนะ ลีลาพริ้วมาก ซึ่งผมทำใน เข้มหลังเกมก็บอกว่าโจเอลมาติปเนี่ยทำได้บ่อยนะในสนามซ้อมซึ่งก็คงคิดว่าอ่ะ มันน่าจะเอามาใช้ในเหตุการณ์จริงๆได้ เป๊ปพูดถึงเรื่องนี้เป๊ปก็มีส่วนในการดีไซน์ วิธีการบุก หรือแผนอะไรต่างๆในสนามซ้อมอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ เป๊ปลินเดอร์นะได้พูดถึงมาติปนะฮะ เราจะหาอาวุธลับใหม่ๆอยู่เสมอ และมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น เราเรียกว่า classic Joel dribble หรือการเลี้ยงลูกแบบคลาสสิกของโจเอล นะฮะแม่ตั้งชื่อยาวเกิน ผมเชื่อจริงๆว่าวิธีที่เราพาบอลมาจากด้านหลังนั้นพัฒนาขึ้นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คุณต้องสร้างจังหวะผ่านบอลสุดท้ายจากทุกๆที่ แล้วคุณก็ต้องการมันจากทุกๆที่เช่นเดียวกันนะครับ ลงท้ายทิ้งท้ายอีกนิดนึงเกี่ยวกับเคเลเฮอร์ นะฮะ เป๊ปบอกว่าผมเป็นโค้ชให้กับทีม U16 ตอนที่เขาเซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ๆเราได้เห็นเขาตั้งแต่เริ่มต้นเขาเป็นทุกสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในตอนนี้ เส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ ที่ดีก็คือเรื่องของศรัทธาและความอดทน ถ้าผมพูดเกี่ยวกับโคเฮมผมก็ต้องพูดถึงอาเรียนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเขาช่วยเราได้2ครั้งในเกม 0-0 นะครับ และพูดถึงมาถึงจุดนัดชิงชนะเลิศแล้วจะมีปัญหาไหม กับเด็กๆที่เคยร่วมเล่นกันมาตั้งแต่แรก อาจจะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับในเกมนัดชิง เป๊ปบอกว่าเราได้พูดกันมากมายกับพวกเขา พวกเขารู้ดีว่าพวกเขา ยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมของเราสิ่งสำคัญก็คือการที่พวกเขาได้เดินทางไปกับเราหากคุณเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลคุณจะไม่ได้รู้สึกแย่ลงไปกว่านั้นหากไม่ได้รับเลือกหรือไม่ เราเชื่อในเส้นทางภายในส่วนของการให้โอกาสนั้นและนั่นคือเหตุผลที่ผมภูมิใจเป็นพิเศษที่เราไปถึงรอบชิงชนะเลิศการแข่งขันครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางและเราก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ โอเคนะครับนี่คือ โฟกัสบางเรื่องบางราวของการแถลงข่าวโดยเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยของคล็อปกับความพร้อมใน รอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ ไปดูสิผมมีความรู้สึกว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับถ้วยนี้นะฮะเรามาใกล้ที่สุดแล้วอีกเกมเดียวนะฮะ ก็ทำเต็มที่อีกเกมหนึ่งเหมือนเป็นเกมทั่วๆไปที่เราเจอนะฮะเราไม่ต้องไปมองถึง อีก10กว่าเกมนะฮะในการลุ้นแชมป์ลีกหรือว่าอีกไม่กี่เกมในทั่วยุโรปซึ่งใบใหญ่กว่านี้ มันว่ากันไปทีละนัดอย่างที่เป๊ปลินเดอร์พูด จุดมุ่งหมายของเรานะครับเรามองไปทีละเกมพูดถึงในเกมต่อไปพอจบเกมนี้ก็พูดถึงเกมต่อไปดีที่สุดอย่าไปคิดเยอะคิดเยอะแล้วเราสมาธิเสียนะครับ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ จุดนี้ได้ถือว่าเข้มแข็งมากแล้วเราผ่านมาได้ผ่านวิกฤต ผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง เราผ่านมกราคมที่เราเสียผู้เล่นคนสำคัญ นะครับแต่เราก็ยังคงอยู่ได้และเราก็ไม่ทรง และเราก็ไม่เสียทรงทรงเรายังดีอยู่แล้วเราก็ มาถึงจุดนี้ได้ที่ยังลุ้นสีแชมป์ได้ โดยไม่เป๋นี่คืออะไรอ่ะ บุญภาวาสนาส่งไหมไม่ใช่มันคือฝีมือล้วนๆแล้วก็การวางแผน ล่วงหน้าทีละเปลาะเปลาะเปลาะเป็นชั้นๆเรียกว่ามีชั้นเชิง นะครับโดยที่เรา คาดไม่ถึงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับชื่นชมทีมงานแล้วก็ชื่นชม ทุกๆส่วนนะฮะของสโมสรลิเวอร์พูลด้วยเอา ลุ้นกันต่อไปได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับแต่วิธีการนะฮะว่าไปทีละเกมแล้วให้ความสำคัญกับเกมต่อไปให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับอ่ะ ได้เวลาแล้ว <laughs> นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งหมดเลยนะครับกดแชร์ก็ได้นะเพราะว่ามันจะเปิดการมองเห็นด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ